ครับ
อ่ะแต่เดี๋ยวเราแล่งกันถึงเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมอันเดี๋ยวไปติดตามต่อเนื่องกันเลยไม่ใช่เรื่องนั้นนนนี้นะเรื่องหนี้สินนี่แหละนะคะ
อืม อืมครับ ครับ ครับผม
โดยที่สำนักงานธกส.สุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้มีการจัดทำโครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ค่ะเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนตามมาตรการพักชำระหนี้เกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้กรอบพัฒนาซ้ำหลอดซ้ำเพิ่มซ้ำสร้างนั่นเองนะ
อืม
ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนชัยโยฟาร์มแฮทนะคะตำบลถาคามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรมโครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้โดยมีนายเกียรติณรงค์วงศ์น้อยผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังมีคณะผู้บริหารคลังจังหวัดเกษตรจังหวัดผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดมารวมพิธีและก็ได้เข้าตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการตลอดจนให้กำลังใจเกษตรกรและก็ลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการรุ่นที่1ค่ะมีทั้งแม็ก30 รายด้วยกันค่ะ
สำหรับโครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้เพื่อสนับสนุนครับการขับเคลื่อนตามมาตรการพักชำระหนี้เกษตรกรตามนโยบายของรัฐบาลนะครับการดำเนินการภายใต้กรอบพัฒนาซ้ำหลอดซ้ำเพิ่มซ้ำสร้างตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ครับเป็นการให้ความรู้เชิงปฏิบัติการพร้อมกับส่งเสริมอาชีพให้กับลูกค้าเทวาเข้าร่วมโครงการมีการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพอาชีพรวมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐสถาบันการศึกษาศูนย์เรียนรู้ผู้ประกอบการหัวขบวน smart farmer ก็มีการใช้หลักสูตรอาชีพทางเลือกตามภูมิสังคมและก็ความต้องการพัฒนาอาชีพของลูกค้าที่ว่าสมัครเข้ามารวมโครงการเพื่อให้ลูกค้าที่ว่าพักชำระหนี้เนี่ยนะครับสามารถวางแผนการตลาดการเงิน ซึ่งเป็นการฝึกปฏิบัติจริงและก็ยังเพิ่มทักษะให้กับเกษตรกรนั้นได้นำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาประกอบอาชีพลดต้นทุนการผลิตลดความเสี่ยงเพิ่มรายได้สร้างงานสร้างอาชีพสร้างความสามารถในการชำระหนี้และก็มีการเชื่อมโยงตลาดโดยใช้หลักของการตลาดเนี่ยนำการผลิตครับ
นั่นแหละค่ะก็มีการเริ่มดำเนินการที่ธกส.สาขาพุนพินเป็นสาขาดำร้องค่ะนอกจากนี้ธกส.ยังพร้อมสนับสนุนเงินทุนอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนให้กับเกษตรกรรายย่อยที่มาเข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้รายย่อยผ่านผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่เหมาะสมในการฟื้นฟูประกอบอาชีพค่ะวงเงินสูงสุดเนี่ยไม่เกิน
อืม
100,000 บาทนะเอาไปใช้ในการจัดหาปัจจัยการผลิตและการเทคโนโลยีการผลิตช่วยให้เกษตรกรสามารถจะลดต้นทุนและก็เพิ่มศักยภาพในการผลิตนะคะแน่นอนว่าพอมีศักยภาพในการผลิตมีตั้งมากขึ้นก็นำไปสู่การสร้างรายได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะ
ครับ อืม ครับ อืมนะครับ การพักชำระหนี้ก็ถือว่าช่วยผ่อนคลายความตึงของการใช้หนี้นะครับผมแต่ทีนี้ปันปรือก็แล้วแต่เกษตรกรพอพักแล้วก็นี่แหละนำหลักการของ
ค่ะ
smart farmer ไปใช้ได้นะเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของหลักการตลาด
ค่ะ
แล้วก็ความรู้ต่างๆในการลดต้นทุนได้ก็จะช่วยได้นะครับ